แล้วก็เหยาะพริกไทยลงไปหน่อยนึง สุดยอดพี่แค่นี้เลย เราจะมาทำมะเขือเทศผัดไข่ใส่ปลากระป๋องกัน อันนี้เป็นอะไรที่มันเข้ากันมากนะ หลายๆคนถามว่าทำไมเลือกปลากระป๋องบอกแล้วว่า ปลากระป๋องมัน มีประโยชน์ แล้วก็จุดเด่นของมันอย่างหนึ่งคือตัวมะเขือเทศเนี่ยมันจะดับกลิ่นคาว ปลากระป๋องเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาหารที่มีกลิ่นคาวปลานะ มันจะเข้ากัน ก่อนจะเริ่มเนี่ยเราให้ดูวัตถุดิบกันก่อนเลยว่าเรามีอะไรบ้างนะ อันดับแรกเรามีปลากระป๋อง ปลากระป๋องเนี่ยมันจะแยกเป็น2อย่างระหว่างซาดีนกับแมคคาเรล ซึ่งอันนั้นแล้วแต่พี่ชอบไปเลยนะ ต่อมาก็จะมีไข่อ่ะผมให้ดูในกล้องนี่มีไข่นะ2ฟองพอดีเป๊ะนะ แล้วก็มีนี่ ครับผม แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็จะมีต้นหอม แล้ววันนี้เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ น้ำตาลหล่อฮังก๊วยในการปรุง นิดหน่อยเพื่อเพิ่มความหวานแล้วก็ ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊ก ถ้าเราเทียบวัตถุดิบทั้งหมดที่เราใช้ในวันนี้กับอาหารที่พี่กินในท้องตลาดเนี่ยหนึ่งพี่รู้แล้วว่าพี่ลดเรื่องผงชูรสไปลดเรื่องน้ำตาลที่เป็นอันตรายไปอ่ะใครจะใส่กระเทียมเล็กน้อยก็ได้ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับเราจะเริ่มใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับนิดเดียวอย่าไปเยอะพี่อย่าเยอะเราใส่น้ำมันเพื่อให้มันเจียวกระเทียมให้หอมแต่กระทะเรามันไม่ติดอยู่แล้วกระเทียมเสร็จทุกคนคิดว่าใส่อะไรก่อนอ่ะถามน้องๆทีมงานเลยระหว่างไข่ปลากระป๋องและมะเขือเทศคิดว่าใส่อะไรก่อน
ใส่ไข่ค่ะ
ทุกคนจะคิดว่าใส่ไข่ก่อนผิดครับใส่มะเขือเทศก่อน เพราะว่ามะเขือเทศอ่ะต้องให้มันเละให้มันสุกแล้วมันจะยิ่งได้ไลโคปีนด้วย
อันนี้สีสวยมาก
ถ้าใส่ไข่ก่อนมะเขือเทศมันจะไม่เละ โอ้โหสะใจมากผัดนะครับอย่าไฟแรงไฟแรงมะเขือเทศจะไหม้แล้วผัดไปเลยครับจนกว่ามะเขือเทศจะละลายอาจจะเพิ่มไฟเล็กน้อยก็ได้นะเอาให้ไม่ใช่มะเขือเทศละลาย อะไรวะมะเขือเทศนิ่มมะเขือเทศนิ่มไม่ใช่ไอติมมะเขือเทศนิ่มจนกว่ามันจะนิ่มมันจะยุบนะประมาณนั้นเลยเราก็ผัดไปได้เลยนะ โอเคมะเขือเทศนะครับมันจะเริ่มเปื่อยมันจะเริ่มเปื่อยแล้วอ่ะฮะ
อันนี้ต้องปล่อยให้มันเละแค่ไหนคะ
แล้วแต่ความชอบแต่โดยปกติยิ่งนิ่มจะยิ่งอร่อยเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราไม่ชอบกินมะเขือเทศเนี่ยเวลามันคนไม่กินมะเขือเทศสดเนี่ยจะไม่ชอบเพราะมันกรอบแล้วมันมีกลิ่นเหม็นเขียว
อ่าอ่า
เวลามันสุกและกลิ่นมันจะหายไป แล้วถ้าเกิดให้มันสุกแบบเกรียมนิดนิดนึงแต่อย่าให้ไหม้เพราะถ้าไหม้เป็นอันตรายเนี่ยพอมันเกรียมนิดนึงเนี่ยฝรั่งเขาเรียกว่า caramelize มันเป็นความหวานความหอมที่ได้จากแบบการไหม้ของน้ำตาลในผลไม้มะเขือเทศเป็นผลไม้นะครับบอกให้รู้ไว้ก่อน ต่อมาเราจะใส่ไข่แล้ว เนี่ยไข่ไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะครับกระทะผมไม่ติด ใส่ได้เลยไม่ต้องเติมน้ำมันถ้าเป็นกระทะทั่วไปจะต้องเติมน้ำมันเล็กน้อยใช่ไหมเพื่อให้มันไม่ติดแต่กระทะเรามันไม่ติดอยู่แล้วเราก็ใส่ลงไปอย่างนี้ได้เลย เฮ้ยผมชอบกล้องมุมนี้จังเลยอ่ะ
มันทำให้อาหารดูน่าทานขึ้นเลย
สะใจอ่ะ ใช่ไม่ใช่ที่พี่แป้งจริงๆแล้วคือผมทำหน้าทานไง
อ๋อโอเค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 
ไม่ใช่กล้องไม่ใช่กล้อง
sorry
<laughs> ไม่ใช่กล้องมันเป็นว่าผมทำหน้าทานแล้วพี่อย่าเพิ่งรีบไปคนมันให้ไข่มันเซ็ตตัวนิดนึงอันนี้ให้แตกหน่อยแล้วปล่อยให้มันเซ็ตตัวแล้วมันจะแบบ
อ่า
ตัวไข่มันจะไปเกาะตัวแบบมะเขือเทศเอาไว้อะการกินปลากระป๋อง อย่าไปเอาน้ำมัน เพราะปลากระป๋องเนี่ยเนื้อมันอร่อยแล้ว แต่ว่าความเค็มมันอยู่ที่น้ำเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเอาน้ำพี่เห็นไหมผมปล่อยเอาไว้จนมันเหมือนไข่เจียวเลย ทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม มันจะเป็นชิ้นนี่ มันจะออกมาเป็นชิ้นใครเคยผัดแล้วแบบไม่เห็นไข่ไหมไข่หายไปเลยอ่ะคนเร็วคนเร็วไปแล้วก็บี้ปลากระป๋องลงไป บี้ปลากระป๋องลงไปแบบนี้ได้เลยนะฮะ คน นี่แหละ ง่ายๆเลยพี่มื้อเช้าวันหยุดไม่ต้องออกจากบ้านมีปลากระป๋องแล้วก็ไม่อันตรายต่อสุขภาพด้วยนะแบบเนี้ย ยิ่งถ้าใครผัดด้วยน้ำมันมะกอกเนี่ยยิ่งเจ๋งเลยเนี่ยพี่เสร็จแล้วเห็นไหม อ่ะปรุงรสนิดนึง นะครับอ่ะผมปรุงรสหวานด้วยน้ำตาลหล่อฮังกวยได้เลยตัวนี้นะครับผมเป็นคนกินหวานนะพี่ถ้าพี่ไม่กินหวานพี่ก็อาจจะน้อยกว่านี้หน่อยแล้วก็ปรุงรสเค็มใช่ไหม ใช้ผงปรุงรส หรือถ้าไม่มีจะเป็นซีอิ๊วก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้ใช้น้ำมันหอยเพราะว่าน้ำมันหอยมันจะทำให้ดำแล้วไม่สวยหรือไม่แนะนำให้ใช้น้ำปลาเพราะว่าเราบอกว่าเราไม่อยากได้กลิ่นคาวของปลากระป๋องเราเลยใช้มะเขือเทศแล้วเราจะไปใส่น้ำปลามันก็ไปคาวไงใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราก็จะใช้ผงปรุงรสนี่ตาเชฟบุ๊กไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูด สักครึ่งช้อนก็พอพี่เดี๋ยวมันจะเค็มไปเพราะว่ามันเป็นของแห้งของแห้งรสมันจะจัดอ่ะโอเคผมปิดไฟละ นี่โอ้โหดูดิดู นี่ดูความฉ่ำความเยิ้ม แล้วใครที่ไม่เคยกิน มะเขือเทศกับปลากระป๋องหรือไม่เคยกินมะเขือเทศผัดปลากระป๋องนะผมบอกเลยว่าผมเคยทำแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ มันเข้ากันมากจริงๆนะ เนี่ยอารมณ์มันเหมือนแบบดูเผินๆมันเหมือนมักกะโรนีไหม รู้สึกนะมันเหมือนมักกะโรนีอะไรเงี้ยมีมะเขือเทศมีซอสมีเนื้อมะเขือเทศอย่างเงี้ย ประมาณนี้อ่ะ แล้วเราก็จะโรยต้นหอมซอยลงไปหน่อยใครไม่กินก็ไม่ต้องโรยก็ได้แล้วก็เหยาะพริกไทยลงไปหน่อยนึง สุดยอดพี่แค่นี้เลย มะเขือเทศ ผัดไข่ใส่ปลากระป๋องอ่ะนี่แบบนี้เสร็จแล้วน่ากินไหม อย่าลืมนะมาปลากระป๋องอย่าไปกินน้ำมันเค็ม อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านโดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนี่คือกระทะ Happy Core จากประเทศเกาหลีครับผมเป็นคนทำการทดสอบกระทะด้วยตัวเองนะครับต้องบอกว่าไม่มีการใช้น้ำมันในทุกการทดสอบนะครับอันนี้การทดสอบแรกเราทดสอบด้วยคาราเมลครับเราใส่ลงไปนะครับผมจะเห็นว่ากระทะร้อนจนควันขึ้นเลยนะครับและก็ไม่ติดกระทะเลยนะครับต้องบอกว่าลื่นมากนะครับสามารถไหลได้แบบนี้เลยนะครับนี่เป็นเทคโนโลยีผิวเคลือบที่เป็นไทเทเนียมนะครับตัวผิวน่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าเป็นตาข่ายนะครับเป็นผิวตาข่ายที่ลดการติด หรือจะลองทดสอบด้วยซอสที่เรียกว่าเหนียวมากๆอย่างน้ำมันหอยนะครับปกติน้ำมันหอยนี่เป็นอะไรที่ติดกระทะมากๆไม่มีการใช้น้ำมันก็ไม่ติดกระทะเลยนะครับและที่เราบอกว่ากระทะปลอดภัยเพราะว่าไทเทเนียมนั้นไม่เป็นพิษกับร่างกายมนุษย์ครับผมหรือจะทดสอบด้วยซอสเย็นตาโฟแบบนี้นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าไหลลื่นไม่มีติดเลยนะครับอันนี้ภาพจะชัดเจนมากทุกครั้งผมทดสอบด้วยตัวเองและไม่ได้ใช้น้ำมัน อันนี้ครับเราลองให้ซอสนั้นไหม้ในกระทะจะบอกว่าก่อนที่ทำซอสไหม้ก็ไม่ได้ใช้น้ำมันเหมือนกันล้างออกง่ายๆแบบนี้เลยครับไม่ต้องแช่ไม่ต้องขัดแค่เอาน้ำฉีดครับซอสเหนียวๆก็หลุดออกไปเลยครับและดูผิวกระทะไม่เสียหายเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไหม้นะครับผมต่อมาเราทำไข่เจียวครับวันนี้ผมทำด้วยกันถึง3ฟองนะครับไข่เจียวแน่นๆเลยครับจัดลงไปเลยครับและก่อนที่จะทอดเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นว่าไม่ได้ใช้น้ำมันเช่นกันนะครับและกระทะใบนี้นะครับสามารถใช้ได้กับเตาทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเตาอินฟราเรดเตา induction หรือว่าเตา hot plate อะไรก็ตามใช้ได้หมดเลยนะครับผมจะเป็นเตาที่ไฟแรงก็สามารถทนความร้อนได้สูงเช่นกันครับเรียบร้อยไข่เจียวไม่มีติดครับต่อมาปราบเซียนครับทดสอบด้วยไข่ดาวแบบไม่ใช้น้ำมันจะเห็นได้เลยนะครับว่าตอนที่ลงไปเนี่ยดูเหมือนจะติดกระทะเลยเพราะว่าไม่มีน้ำมันอยู่เลยแต่เมื่อกระทะร้อนได้ที่ตัวผิวตาข่ายที่เป็นเทคโนโลยีใหม่จะเริ่มทำงานแล้วครับและทำให้ไข่นั้นหลุดล่อนแบบนี้ได้เลยครับจะเห็นเลยนะครับว่าหลุดออกมาเลยล่อนเลย3ฟองสบายๆไม่ต้องใส่น้ำมันครับ ต่อมาทดสอบด้วยปลาแซลมอนครับเราลองย่างปลาแซลมอนโดยที่ผมไม่ได้ใส่น้ำมันเลยแล้วเอาด้านที่เป็นเนื้อลงไปก่อนเพราะปกติด้านที่เป็นเนื้อจะติดง่ายกว่าด้านที่เป็นหนังนะครับเราเอาด้านเนื้อลงเพื่อพิสูจน์ให้คุณผู้ชมดูเลยว่าย่างปลาก็ไม่ติดพอกลับด้านขึ้นมาเรียบร้อยเห็นไหมครับนี่ดูความเกรียมนะครับผมเห็นไหม ความเกรียมของเนื้อปลาก็จะดูได้เลยครับว่ามันกระจายความร้อนได้ดีมากย่างสเต็กนี่ดีมากๆนะครับใบนี้นะต้องบอกว่าเรียบร้อยต่อมาเราลองมาทอดปลาแบบที่คนไทยนิยมกันก็คือทอดปลาทั้งตัว1ใช้ความร้อนสูงใช้น้ำมันท่วมๆกระทะเราไม่เป็นอันตรายแน่นอนเพราะว่าได้รับมาตรฐาน ISO นะครับได้รับมาตรฐานมอก.ไทยแลนด์นะครับผมตรวจสอบแล้วนะครับไม่มีสารก่อมะเร็งนะครับตรวจสอบสารพิษตกค้างในสิ่งแวดล้อมก็ไม่มีนะครับผมต้องบอกว่าปลอดภัยมากๆนะครับเรามีข้อมูลการตรวจสอบทั้งหมดนะครับผมสามารถขอจากทีมงานได้ถ้าใครสนใจนะครับผมอันนี้เราทอดจนเกรียมเหลืองสวยแบบนี้เลยครับไม่มีติดเลยเห็นไหมครับผมไม่มีหนังหลุดแม้แต่นิดเดียวต่อมาเราลองทดสอบด้วยการทำอาหารที่ใช้ความร้อนสูงอย่างผัดผักบุ้งไฟแดงซึ่งปกติเขาบอกว่าเตาบ้านทำไม่ได้กระทะ non-stick ทำไม่ได้แต่ถ้าเป็นกระทะ Happy Core ทำได้ครับเพราะว่ากระทะใบนี้เคลือบกราฟีนนะครับเป็นวัสดุที่ช่วยนำความร้อนได้ดีทำให้กระทะที่ใช้ในบ้านเนี่ยสามารถนำความร้อนได้สูงเหมือนกระทะตามร้านอาหารตามสั่งเลยครับและใช้เตาแก๊สธรรมดาก็สามารถทำไฟลุกอุณหภูมิสูงแบบนี้ได้ทำให้ผัดผักบุ้งนั้นออกมาสีสวยน่ารับประทานครับดูได้เลยว่าผัดผักบุ้งของเราไม่มีสีดำสีคล้ำเลยนะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นกระทะที่ทั้งปลอดภัยใช้งานสะดวกนะครับทำเมนูไหนก็ไม่ติดครับผมกระทะเชฟบุ๊คทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ได้กับเตาทุกชนิดและไม่เป็นพิษกับร่างกายมนุษย์ครับถ้าใครที่สนใจนะครับสามารถ add Line แอดเชฟบุ๊คได้เลยครับหรือโทรมาสอบถามได้ที่ 0839988365 ครับ